สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้แอดนะครับ ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นงานดิบนะครับ ใส่ pcp หลอด สามสิบห้า มิล รองแก้มข้างเดียวยิงมือขวานะครับ นี่แกะลายกันลื่นมือจับด้วยนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ pcp หลอด สามสิบห้า มิล เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงเหมือนทรงพาดแท่นนะครับ เป็นทรงพาดแท่นนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.